สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางฮาซีเราะห์ หะยีหวัง เป็นครูโรงเรียนบ้านสะกอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนายอบูบากาศผอมเขียว ดิฉันทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สามและปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามวิชาสังคมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สามวิชาซ่อมเสริมภาษาไทยและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ด้านบริบทของโรงเรียน และชุมชน โรงเรียนบ้านสะกอมตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนค่ะ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คนค่ะ ฐานะทางเศรษฐกิจของผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านสะกอมส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำโรงงาน สวนยางพารา ประมง ค้าขาย และอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ ผู้ปกครองหลายคนที่ต้องออกไปรับจ้างต่างอำเภอ ส่วนใหญ่มีฐานะลำบาก ทำให้เกิดปัญหาครอบครัว ปัญหายาเสพติด ปัญหานักเรียนติดเกม และปัญหานักเรียนขาดเรียนบ่อย จากการสนทนาถามประวัติและการเยี่ยมบ้านของนักเรียน ทำให้ทราบว่ามีนักเรียนบางส่วนมีปัญหาครอบครัว คือพ่อแม่แยกทางกัน และบางส่วนก็มีครอบครัวใหม่ มีนักเรียนกำพร้าบิดา หรือกำพร้ามารดาอาศัยอยู่กับญาติ นักเรียนบางนักเรียนบางคนต้องอาศัยอยู่กับคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ซึ่งอยู่ในวัยชราภาพ ทำให้นักเรียนขาดการดูแลเอาใจใส่ในทุกๆด้าน รวมไปถึงปัญหาด้านการเรียน ซึ่งครูจะต้องเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษค่ะ แรงบันดาลใจในการสอนและแก้ปัญหาการเรียนเรื่องมาตรากฎ ที่มีตัวสะกดหลายตัว มีทั้งตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา ดิฉันเริ่มสำรวจปัญหาของนักเรียน แต่ละคนพบว่า หนึ่ง นักเรียนส่วนใหญ่สับสนเสียงตัวสะกด สับสนในการอ่าน การเขียน และการจำแนกคำที่มีมาตราตัวสะกด โดยเฉพาะมาตรากฎ เพราะเสียงพยัญชนะท้ายเป็นเสียงของดอเด็ก มักมีลักษณะคล้ายกับมาตราอื่นๆ เช่น มาตรากก มาตรากบ เช่นคำว่าสดชื่น กลายเป็นคำว่าสกชื่น ทำให้นักเรียนจำผิด เขียนผิด และไม่เข้าใจหลักการ การสะกดคำอย่างแท้จริง สอง นักเรียนบางคนขาดแรงจูงใจ เพราะรู้ว่าวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่น่าเบื่อ ดิฉันจึงถามตัวเองว่าเราจะทำอย่างไรให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้คำที่มีตัวสะกดหลายตัว คำถามนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เปลี่ยนจากห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนที่มีชีวิต ปัญหานี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันต้องหาวิธีการสอนที่ทำให้นักเรียนเข้าใจและสนุกกับการเรียนรู้มากขึ้น ดิฉันมองว่าการเรียนรู้ที่ดีต้องเกิดจากความสุข และการมีส่วนร่วมของผู้เรียน เรียนรู้จากการลงมือทำจริง เห็นภาพเข้าใจเสียงของตัวสะกดของแต่ละมาตรา และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ การเปลี่ยนแปลงความคิดจากการสอนเป็นการสร้างประสบการณ์ ดิฉันเชื่อว่านักเรียนจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อเขาลงมือทำเอง และรู้สึกสนุกกับสิ่งที่เรียนรู้ จึงออกแบบกิจกรรมในรูปแบบเชิงรุก Active Learning ใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ โดยการใช้ขั้นตอน ห้า อี Model หรือ ห้า ขั้น ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจ ครูจะเปิดเพลงให้นักเรียนร้องเพลง และทำท่าประกอบเพลง ให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ได้ร้องเพลง นักเรียนได้มีกิจกรรมที่กระตุ้นให้นักเรียนรู้สึกว่าอยากจะเรียนมีความสุขมากขึ้น สอง ขั้นสำรวจค้นหา ครูจัดบรรยากาศชั้นเรียนเป็นการจำลองสถานการณ์ตลาดนัด แต่ของนักเรียนเป็นตลาดคำมาตรากฎ ครูชวนนักเรียนไปเที่ยวตลาดคำมาตรากฎ เป็นการเรียนรู้ที่สนุกสร้างประสบการณ์ ให้กับนักเรียนได้ไปจ่ายตลาดคำมาตรากฎ มีแบบสำรวจให้นักเรียนได้ใช้ความคิดแบบอิสระ จะสำรวจหรือเลือกคำไหนมาเขียนในแบบสำรวจแล้วแต่กลุ่มของตนเอง ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มไปซื้อคำในมาตรากฎที่ไม่ซ้ำตัวสะกด แล้วนำมาเขียนคำอ่านและแต่งประโยคให้ถูกต้องค่ะ สาม ขั้นอธิบายความรู้เป็นกิจกรรมกลุ่มที่ต้องออกมานำเสนอผลงานของกลุ่มตนเองให้เพื่อนๆฟัง เป็นการฝึกให้นักเรียนกล้าในการแสดงออก และเป็นการฝึกทักษะการฟัง การอ่าน การเขียน และการสื่อสาร คุณครูทำเล่มยักษ์ให้นักเรียนได้มี ได้มีอะไรนะ เป็นสิ่งกระตุ้นให้นักเรียนรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้พร้อมๆกับเพื่อน ในหนังสือเล่มยักษ์เป็นหนังสือที่มีขนาดใหญ่ รูปเล่มมีสีสันสวยงาม ใช้ภาพห้างสรรพสินค้า มีการซื้อขายสินค้า และเสื้อผ้า เพื่อให้นักเรียนเชื่อมโยงความรู้เกี่ยวกับตลาดมาตรากฎ นักเรียนได้จินตนาการความคิด ใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ให้นักเรียนได้อ่าน พร้อมกับเพื่อน ช่วยกระตุ้นความสนใจให้เกิดทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง เนื้อหาความรู้ที่อยู่ในหนังสือเล่มยักษ์ เรื่องมาตรากฎ มีความหมายของมาตรากฎ มีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกด ที่ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา มีตัวสะกด มีตัวอย่างคำ หลักหลักการอ่านคำในมาตรากฎ มีบัตรคำ มีบัตรภาพ และมีตัวอย่างการแต่งประโยค สี่ ขั้นขยายความรู้ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มพูดคุยเล่าเรื่องราวในตลาดคำมาตรากฎ ว่าวันนี้เรียนรู้อะไรบ้าง นักเรียนและครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อการพัฒนาบทเรียนต่อไปค่ะ ขั้นที่ห้า ขั้นตรวจสอบผล ครูมอบหมายครูมอบหมายงาน ให้นักเรียนทำใบงานและแบบทดสอบหลังเรียน และมีการบ้านให้นักเรียนไปสำรวจในตลาดครูแซม โดยที่ว่าให้ผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลและก็เป็นผู้แนะนำค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากกิจกรรม หลังจากจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ดิฉันสังเกตเป็นเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าชื่นใจมากค่ะ นักเรียนได้อ่านออกคำมาตรากฎได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เขียนคำได้ถูกต้องมากกว่าเดิม กล้าอธิบายและยกตัวอย่างในเวลาที่คุณครูสอบถามให้โต้ตอบนักเรียนก็จะมีความกล้าในการแสดงออกและโต้ตอบด้วยตนเอง มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขารักภาษาไทยมากขึ้นค่ะ จากเดิมที่บางคนบอกว่าครูคะหนูไม่ชอบเรียนวิชาภาษาไทยเลยค่ะ แรงบันดาลใจของครูไม่ได้เกิดจากรางวัล แต่เกิดจากรอยยิ้มของนักเรียนที่เข้าใจบทเรียน เรียนแล้วสนุก เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น การสอนเรื่องมาตรากฎไม่ได้สอนเพียงตัวสะกด แต่สอนให้นักเรียนได้คิด วิเคราะห์ สังเกต และสื่อสารได้อย่างมั่นใจ ดิฉันเชื่อว่า เมื่อครูเปลี่ยนวิธีการสอน เด็กก็เปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ และห้องเรียนเล็กๆของเรา จะกลายเป็นพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจได้เสมอค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ